ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับ ด้วยการส่ง Super Chat และ Super Sticker ได้เลยครับ ส่งนะ ส่งนะ
สวัสดีคร
ครับ
บ
ผมเอกพจน์สันติวิริยนนท์
ผมทะเล วาย บี แอล กฤตภาสพัฒนาการ
ผมป้องเมนสแตนอัตพลกองพรมครับ
วันนี้เรากลับมาพบในรายการ YBL The Baller นะครับ วาย บี แอล ตอนนี้เดินทางมาถึงซีซั่นที่ สาม แล้วนะครับ เราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลรามคำแหงนะ แล้วก็ในฤดูกาลนี้เราอยากจะพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักความสามารถของเด็กไทย พบกันได้ทุกวันเสาร์ที่ Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ครับ
แน่นอนครับ แล้ววันนี้นะครับก็คือวันเสาร์ซึ่งเป็นการแข่งขันศึก วาย บี แอล Thailand Season ทรี นะครับ Presented by โรงพยาบาลรามคำแหง แน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่สัปดาห์ที่ สี่ ของการแข่งขันแล้วนะครับ
แล้วก็มาเริ่มกันที่ช่วงแรกของ วาย บี แอล The Baller ในวันนี้นะครับ
ครับ
เริ่มกันที่ช่วงแรกเลย Three Things Today สาม
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดใน วาย บี แอล ประจำสัปดาห์นี้
ครับ
เอาพี่ทะเลก่อน มีอะไรบ้าง
โอ้โห จริงๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่โอ้โหเกิดเหตุการณ์ขึ้นเยอะมาก แล้วมันต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่มันกำหนดหน้าตาของตารางคะแนนใน วาย บี แอล ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราดำเนินการมาถึงสัปดาห์ที่ สาม กว่าๆแล้วในวีคนี้นะครับ ซึ่งแมตช์ที่ผมขอเลือกหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้กลับไปดูกันนะ คือแมตช์ระหว่าง Bangkok Storm และ Bangkok Heat ในรุ่น ยู สิบ หรือ ยู สิบสอง คือต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่คือ Bangkok Storm เนี่ยเขาตอนแรกเขายังไม่เคยแพ้ใคร
อืม
และเขามาแพ้เกมแรกในวีคนี้
อืม
ซึ่งเนี่ยตอนแรกอะโมเมนตัมเขากำลังจะเขวแล้ว กลับกลายเป็นว่าเขานำ Bangkok Heat อยู่ ยี่สิบสาม คะแนน
เยอะมาก
เขานำอยู่ ยี่สิบสาม คะแนนครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมก็คิดแล้วว่าโอเคอาจจะเป็น easy win ของ Bangkok Storm ละแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่า
อืม
Bangkok Heat เนี่ยรันคะแนนมา ยี่สิบสอง คะแนน
โอ้โห
แล้วมันมากลับมาห่างแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น
เกือบจะพลิก
จบเกมกลับกลายเป็นว่า Bangkok Storm เนี่ยเอาชนะ Heat ไปได้แค่ หนึ่งคะแนนเท่านั้น
อืม
โอ้โห นี่เกมของผมให้ ห้า ดาว เกมนี้คือห้า
โอเค
ดาวครับ
อันนี้คือของดีรุ่นเด็ก
รุ่นเด็กยู
ครับ
รุ่นโตมีของดีไหม
สิบยูสิบสอง โอ้โหจะให้เลือกนี่คือลำบากเลยนะเอาจริงๆ
เอา
อืม
เพราะว่า
เอามาสักหนึ่งน้ำจิ้ม
มัน โอ้มันเบียดกันมากในแต่ละคู่แต่ไฮไลท์ของสัปดาห์ที่สามนะที่ผมพอจะนึกออกน่าจะเป็น
ครับ
เกมระหว่าง Bangkok Storm กับสยามฮูเปอร์
อืม
อืม
โอ้โหมันเป็นการวัดกันของโค้ชเปาแล้วก็โค้ชโสที่แบบเป็นเป็นทั้ง shooter แล้วก็
ครับ
point guard อดีต นักกีฬาระดับคลับแล้วก็ที่เล่นในลีกสูงสุดของไทยมาแล้ว
อืม ครับ
ซึ่งเกมเนี่ยมันเบียดกันมากแล้วก็เรียกได้ว่า มันเป็นอีกหนึ่งเกมแหละที่มันเกิดขึ้นในหลายๆครั้งกับซีซั่นสามครั้งนี้นะเพราะว่า balance ทีมใน ยู สิบสาม สิบสี่ เนี่ยมันสูสีกันหมดเลยตอนนี้เนี่ยตารางคะแนนเดี๋ยวลองไปดูว่ามันยังไม่ฉีกกันมากเลยแล้วเกมนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันวัดกันถึงช่วงสุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
อืม
แล้วพอวัดกันถึงช่วงสุดท้ายมันกลายเป็นว่าทีมที่ผิดพลาดน้อยที่สุด
อืม
ในเกมนั้นเป็นทีมที่คว้าชัยไปโหแล้ว
อืม
อืม
มันอึดอัดมากลองไปดูไฮไลท์กันกับเกมของสัปดาห์ที่สามนะเรียกว่าเป็นคู่สุดท้ายของ week เลย
อืม
ครับ
ระหว่างสยามฮูเปอร์กับทางแบงคอกสตอร์ม
ครับ
โอ้
มันมากๆเกมนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆเกมนะที่ต้องทำใจเลือกจริงๆเพราะมันมันทุกเกมเลย
โอเค
เพราะมันสูสีทุก
ครับ
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องจริงๆซีซั่นนี้
เกมนะเลือกยากมาก
ของคุณล่ะ
เบียดมาก
ผมมีอย่างเดียวแล้วกันผมว่าทุกคนเนี่ยเลือกเป็นเลือกเป็นเกมไปแล้วเนอะ
อ่ะ ครับ
ผมอยากให้คุณเนี่ยจับตามองทีมไฟเออร์ดีกว่า
ครับ
เอาเป็นอยากให้จับตามองไฟเออร์เพราะตอนแรกเนี่ยเขาเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยด้วยการแพ้ติดติดกัน
ครับ
แล้วตอนแรกเนี่ยดูแล้วแบบ มันไม่น่าจะมีแววจะกลับมาได้แล้วหลายทีมคิดว่าคงจะเป๋ไปละ
ครับ อืม
แต่กลายเป็นว่าสัปดาห์นี้มีแข่งสามเกม
อืม
เขาชนะสามเกมรวดและดีดตัวเองจากบ๊วยเข้ามาสู่พื้นที่เพย์ออฟอยากให้ไปดูฟอร์มของไฟเออร์ดีๆว่าทีมนี้น่าจับตามองมากสัปดาห์นี้ครับ
ครับ ครับ
แล้วปีนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นการแข่งขันแบบระบบลีกที่พบกันหมด
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ทุกทีมมันมีโอกาสที่จะเข้ารอบเพย์ออฟกันหมดนี่ก็
ใช่ครับ อืม
โอ้โหยันหกนะ
คือ
อืม
ใช่ Team Thing Today ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สาม
ครับ
อืม
ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันครับกับภาพรวมของสัปดาห์ที่สามในศึก วาย บี แอล Season สาม Presented by โรงพยาบาลรามคำแหงกับช่วงนี้ครับ Previously on วาย บี แอล ครับ
ครับ เป็นไงครับ โอ้โห previously กับ YBL ของเราใน week ที่ผ่านมา
เบียดทุกคู่เดือดทุกเกม
เข้มเข้มเลยเข้มเข้มจัดมาเข้มเข้ม
นี่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับนี่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
แล้วช่วงต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับน้องๆ YBL รวมถึงโค้ชของพวกเขาในลีก YBL Season สาม ให้มากขึ้นนะครับ กับช่วง Team to Know โดยในรุ่นอายุ ยู สิบ ถึง ยู สิบสอง ใน week นี้นะครับ เราขอหยิบยกเป็นทีมสยามสแลมเมอร์สจากโค้ชโอ๊กนะครับ ทีมรองแชมป์เก่า ซึ่งตอนนี้ฟอร์มกำลังเข้าฝักเลย เดี๋ยวไปรู้จักพวกเขากันมากขึ้นกันครับ
Uh, yeah, okay, y'all see him slamming. Uh-huh. We bring the heat on the court, unstoppable, can't be beat. Dunking, breaking, feel the heartbeat, see him slam.
สวัสดีครับผมโค้ชโอ๊คจากสยามสแลมเมอร์รุ่น ยู สิบ ยู สิบสอง ครับ แน่นอนคือต้องเห็นอยู่แล้ว เพราะว่าลีกเรามุ่งเน้นในเรื่องของการ develop น้องๆมีความเข้าใจ แล้วก็พัฒนามากขึ้นทุกๆส่วนเลย เช่น น้องบางคนยังไม่รู้เกมรับมีกี่แบบฉะนั้นวันนี้ได้เห็นถึงความเข้าใจมากขึ้น แต่อาจจะต้องให้เวลาน้องๆหน่อย พวกเขาตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองเพื่อไปในทิศทางที่ดีแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเชครับ ผมอยู่ทีมสยามแซมเมอร์ครับ เทดดี้ครับ ชื่อภูริครับ เชครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเท็ดดี้ครับ ดินครับ
สวัสดีครับ ชื่อออฟโรดครับ เมโทรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบิมบิมครับฝากเชียร์สแลมเมอร์ด้วยครับสแลมเมอร์จะทำเต็มที่ครับ
ครับนั่นคือส่วนหนึ่งของสยามสแลมเมอร์สจากโค้ชโอ๊กนะครับโอ้โหต้องบอกว่าทีมนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองอีกหนึ่งทีมเพราะว่าเขาเป็นทีมรองแชมป์เก่าด้วย
ครับ อ่า
ฟอร์มดีเรื่อยๆนะอ่า
แล้วตอนนี้ฟอร์มกำลังกำลังกลับมานะทางด้านสยามสแลมเมอร์ของ ยู สิบ ยู สิบสอง ยู สิบสาม ยู สิบสี่ เป็นไงบ้างครับสัปดาห์นี้
สิบสาม ยู สิบสี่ วันนี้จากอยากจะ present
ครับ
Bangkok Storm
อืม
มีดีไง
ภาย
มีดียังไง
โอ้โหต้องบอกว่ามีดีก็คือตั้งแต่ตัว Head Coach เลยก็คือโค้ชเปาเนี่ยเขาเป็น shooter นะตอนที่เขาเล่นทีมอาชีพลีกอาชีพ
ต้องบอกว่าในลีกประเทศไทยเนี่ยนี่คือมือสามแต้มที่แม่นที่สุด
ใช่
โอ้ยเราก็อยากจะพูดอย่างนั้นแต่
อ่า
Bangkok Beat มันมีนกรอยู่ไงเราก็ไม่กล้าพูดสักเท่าไหร่
อืม
เขายิงเยอะสุดเขายิง
อ่
ครับ
เยอะสุดอยู่ปีหนึ่งโอเค
าโอเคแต่วันนี้เนี่ยเราจะพาไปดู character ของ Bangkok Storm กันนะครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชเปาเนี่ย เรื่องของเกม pressing แล้วก็ความดุดันในช่วงท้ายเกมเนี่ยจะมีทีเด็ดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Bangkok Storm จะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ห้า นาทีสุดท้ายของ quarter ที่ สี่ เนี่ยเขาสามารถทำ game change หรือว่าพลิกเกมได้บ่อยมาก แล้วใน
อืม
รายการวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกันครับกับทีม
ครับ
Bangkok Storm ครับกับ YBL ยู สิบสาม ยู สิบสี่ ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชเปานะครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชยีนะครับ มาจาก Bangkok Storm ยู สิบสาม ยู สิบสี่ ครับ จะพยายามสร้างสถานการณ์การซ้อมครับดีลการซ้อมที่จับคู่เป็น partner กัน แล้วก็มีเงื่อนไขกันให้ทำร่วมกันซะส่วนใหญ่ แล้วก็พยายามพูดให้เขา cheer up เพื่อนๆ ที่ได้มีส่วนร่วมกับทีม
สวัสดีครับ ชื่อคิมมาจาก Bangkok Storm ครับ ดาฟครับ
ชื่อดาฟมาจาก Bangkok Storm ครับ แพทริกครับ เห็นเขาชู้ตลอดเลยครับ สวัสดีครับ ชื่อแพทริก พี่สโตนครับ เขา layup เก่งมากเลยครับ
โดนดักบล็อกได้ดีมากครับ แล้วลูกนี้ก็เรียบร้อยหรือเปล่าอ้าวอ้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเกตฝากเชียร์ Bangkok Storm กันเยอะๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย บาย
เป็นไงบ้าง โอ้โหโค้ชเปาผม
อื้อหือ
เข้มเข้มเลยเข้มข้นเลย
character นี่คนละเรื่องกันเลยอ่า
เข้มข้นเลย
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่มีทีมเชียร์อ้าวได้แล้วสองทีมรุ่น
ครับผม
อ่า
ใช่
เล็กทีมรุ่นใหญ่ทีมหนึ่ง
ถูกต้องรอดูกันได้เพราะว่า YBL The Baller ของเราเนี่ยจะมีการแนะนำทีมทั้ง ยู สิบ ยู สิบสอง และก็ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ ทุก ๆ สัปดาห์ด้วย
คือนอกจากท่านผู้ชมจะได้เห็นน้องๆเราโชว์ฝีไม้ลายมือในสนามในคอร์ตบาสเกตบอลกันแล้วเนี่ยเรายังพาท่านผู้ชมไปบุกสนามซ้อมเห็นอีกแง่มุมนึงเห็นความน่ารักหรือหรือว่าเห็นเวลาที่น้องๆได้เก็บตัวซ้อมกับทีมกันกว่ามันจะออกมาเป็น วาย บี แอล ที่ทุกคนเห็นทุก week เนี่ยจะเป็นยังไง
อ่าใช่เลยกว่าจะได้มีบาสมันๆที่สู้กันสูสีขนาดนี้เบื้องหลังเนี่ยน้องๆ
ครับ
และก็ทีมงานโค้ชเนี่ย
ครับ
ทำงานกันหนักขนาดไหน
อืม
และแน่นอนครับนอกจากการแนะนำทีมแล้วนะใน YBL The Baller ของเราเนี่ยทุกสัปดาห์จะมีอีกหนึ่งช่วง
ครับ
เป็น Skill in sixty Second นะครับที่จะมีโค้ชในลีก
ครับ
วาย บี แอล เนี่ยมาสอน trick นะครับในการเล่นบาสเกตบอลนะครับเดี๋ยวเราปิดเบรกหนึ่งด้วยช่วงนี้เลยนะครับกับ
อืม
Skill in sixty Second ครับซึ่งสัปดาห์นี้เป็นโค้ชเปาครับ
สวัสดีครับโค้ชเปาจากทีม Bangkok Storm ยู สิบสาม ยู สิบสี่ นะครับเล่นตำแหน่ง Shooting Guard ครับผมวันนี้นะครับเปาก็จะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการยิงบอลให้มันดีขึ้นนะครับน้องๆสามารถนำไปใช้ไม่ว่าจะสนามบาสหรือในบ้านก็ทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนที่เพียงแค่นิดเดียวหลายๆคนนะครับจะโฟกัสไปถึงการยิงบอลให้ตรงอันนี้ก็สำคัญนะครับแต่เปามีอย่างหนึ่งที่มันสำคัญสำหรับเปามากๆก่อนที่เปาจะยิงบอลทุกครั้งนั่นก็คือขาครับไม่ว่าเปาจะวิ่งไปรับบอลจากทางซ้ายหรือว่าทางขวาเปาจะต้องทำให้ขาหันมาหาห่วงให้ได้มากที่สุดครับเราเริ่มจากการโยนบอล ก้าวขามาแบบนี้ให้ขาเราเซตให้ได้มากที่สุดหรือหันข้างจับบอลเห็นไหมครับว่า key หลักเราคือขาน้องๆส่วนใหญ่ที่เปาเห็นมาเวลายิงบอลบางทีจับบอลปุ๊บขาอยู่อย่างนี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งก่อนเราจะชูตพยายาม เซตขาให้ได้มากที่สุดครับฝากด้วยนะครับลองกลับไปทำที่บ้านกันดูแค่มีลูกบาสกับห้องนอนหรือที่ไหนก็ได้ก็ทำได้แล้วดีลนี้ง่ายมากๆเลยขอบคุณครับ
กลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับในรายการ YBL The Baller นะครับ
ครับ
รายการที่จะพาทุกท่านมารู้จักน้องๆ YBL Thailand ที่ presented โดยโรงพยาบาลรามคำแหงนะในฤดูกาลนี้เนี่ยมีเรื่องน่าสนใจอีกหลายเรื่องนะอยากจะบอกทุกท่านว่าเราเนี่ยเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยมาเชิญชมที่สนามได้นะเรามีน้องๆเนี่ยน้องมากิจาก Bangkok Giant และก็น้องไททันจะพาทุกท่านไปทัวร์โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีสาขาราชพฤกษ์นี่คือสนามหลักที่เราแข่งขัน YBL กันในฤดูกาลนี้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อไททันครับ
ผมชื่อเมโทครับชื่อมากิครับวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีราชพฤกษ์แคมปัสครับแล้วเราจะไปสัมภาษณ์คนในสนามกันนะครับว่าเขาเตรียมตัวอะไรมาบ้างครับวันนี้
เตรียมอะไรมาสนามบ้างครับ
เตรียมโทรศัพท์แล้วก็ที่ชาร์จแบตเพราะว่าต้องชาร์จวันละสี่รอบโอเคไหม อ่ะไปต่อ
วันนี้เตรียมพร้อมอะไรมาแข่งบ้างครับ
ชุดแข่งรองเท้าขวดน้ำ
โอเคครับ เดี๋ยวนะ
วันนี้เตรียมอะไรมาสนามบ้างครับ
เตรียมใจมาชนะครับนี่ อะไรครับ
วันนี้เตรียมอะไรมาเป่าบ้างครับ
เตรียมนกหวีดครับ มันต้องมีนกหวีดนะผู้ตัดสินถ้าไม่มีนกหวีดมันทำอะไรไม่ได้ ก็เตรียมใจยิ่งเจอไหนได้หรือต้องเตรียมใจให้เยอะเลยครับ
สนามในสนาม
เตรียมอะไรมาแข่งบาสบ้างครับ
ต้องกระติกน้ำบอลจอยแล้วก็กระเป๋า Under Armour ครับ
แล้วเตรียมตัวไงก่อนแข่งบ้างครับ
ไปเข้ายิมแล้วก็นวดซ้อมยิงครับ
ครับ
โอ้โหแทบจะเป็นดาราไปแล้วนะไททันกับมากิโอ้แล้วก็เป็นสนามหลักของเรานะครับกับโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีราชพฤกษ์แคมปัสแห่งนี้นะที่
ต้องบอกว่านี่คือสนามที่ดีมากๆนะดีมากคุณภาพสนามนี่คือ
จะเป็น Facility
พื้นสนาม
ครบเลย
ก็ดีแล้วก็แป้นก็มาตรฐานระดับฟีบ้านะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ยังไงพี่เลย
หลังจากเราไปรู้จักน้องๆกันมากขึ้นละเรารู้จักโค้ชเรารู้จักน้องๆใน YBL รวมถึงเราจะมีพิธีกรภาคสนามพาไปรู้จักกับเพื่อนๆของพวกเขา ตอนนี้เรามีแง่มุมใหม่
อืม
เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับผู้ปกครองของน้องๆกันบ้าง
อันนี้คือคนสำคัญใน วาย บี แอล ของเราเลยนะ ถ้ามีมีไม่มีพี่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยคอยสนับสนุนนะลีกเราไม่สามารถขับเคลื่อนได้มาขนาดนี้เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ โดยในช่วงต่อไปนะครับ Parents Corner นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคุณจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลนะครับ ผู้ปกครองของน้องฟิวเจอร์ครับ หมายเลข ยี่สิบห้า จากทีมสยามฟลายเออร์รุ่น ยู สิบ ถึง ยู สิบสอง ครับ
สวัสดีครับป้าป้าชื่อจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลนะครับ เป็นพ่อของน้องฟิวเจอร์นะครับ ทีมสยามไฟเออร์นะครับ เป็นความใฝ่ฝันของน้องแล้วกันนะครับ ว่าอยากจะมาร่วมลีกของ วาย บี แอล อย่างที่บอกนะครับว่าลีก วาย บี แอล เป็นลีกชั้นนำของประเทศนะครับ แล้วก็ได้มีส่วนร่วมดีใจมากครับ การจัดสรรเวลานะครับป้าป๊ากับน้องเนี่ยจะร่วมกันแล้วก็ช่วยกันคิดนะครับ โดยที่มาบอกป้าป๊าว่าเรียนครึ่งวันนะครับ ครึ่งวันเดินทางมาซ้อมที่กรุงเทพแข่งขันเนี่ยเราก็จัดการเวลาว่า วันนี้ต้องมายังไงเหมือนจะเป็นการทดลองการวางแผนของน้องไปในตัวด้วยครับ เวลาแข่งเนี่ยน้องเต็มที่นะครับครอบครัวนะครับพร้อม support และสนับสนุนกิจกรรมดีๆ แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ได้ทำเวลาว่างให้มีประโยชน์นะครับห่างไกลยาเสพติดห่างไกลโซเชียลนะครับ และที่สำคัญเลยได้มิตรภาพที่ดีๆ จาก วาย บี แอล ด้วยนะครับ
เอาละครับ แล้วในขณะนี้ในเวลานี้เลยที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมพวกเราอยู่ใน Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ณ ตอนนี้นะ เวลานี้เราทำการแข่งขันนะครับ คู่แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าจะตอนนี้น่าจะประมาณจบครึ่งแรกแล้วล่ะ
ครับผม
อืม
กำลังจะเข้มข้นเลยใน
กำลังเดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลยตอนเนี้ยอืม
ในในช่วง quarter ที่สาม นะครับใครอยากสนใจอยากดู วาย บี แอล Thailand ในขณะนี้นะ เราแข่งขันกันอยู่นะ แล้วเราจะแข่งยาวไปเป็นแบบนี้จนถึงหนึ่งทุ่มเลย ทั้งวันนี้และก็วันพรุ่งนี้นะครับ
และนี่ก็คือช่วงที่สองนะครับของรายการ วาย บี แอล The Baller นะครับแต่ว่าก่อนจะปิดเบรกนี้นะครับมีอีกหนึ่งช่วงที่อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามกันครับกับช่วง
ครับ
Time Out with Coach ครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเป็นการเรียน trick นะครับจากโค้ชเปาที่มาสอนพวกเรากันนะครับแต่ช่วง
ครับ อืม อืม
Time Out with Coach เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ Know How ต่างๆ trick ต่างๆ ในการคุมเด็กในการระบบการเล่นจะเล่นยังไงเกมรับวางแผนยังไง
ครับ ครับ
pressing ยังไง
อืม
เราจะมีมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันสัปดาห์ละคน
ครับ
ตอนแรกเราสอนเด็กไปแล้ว
ครับ
ตอน
ถูกต้อง
อืม
นี้เราจะสอนโค้ชบ้างเรียกว่าทั้งวงการดูรายการนี้ได้ประโยชน์
อ่า ถูกต้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าใช่ว่าพวกเขามีโน้ตฮาวยังไงจะเล่นระบบไหนอะไรยังไงวันนี้นะครับเป็นคิวของโค้ชโอ๊คครับจากทีมสยามสแลมเมอร์ใน
ครับ
ยู สิบ ยู สิบสอง นะครับโค้ชโอ๊คมีอะไรจะสอนหรือว่าแนะนำพวกเรากันบ้างไปติดตามได้ในช่วงนี้ครับ Time Out with Coach ครับ
สวัสดีครับผมโค้ชโอ๊คจากสยามสแลมเมอร์ครับรุ่น ยู สิบ ยู สิบสอง ครับ ถ้าเกิดเจอ man to man ส่วนใหญ่แล้วผมจะให้ยืนในลักษณะเช่นนี้ตัวส่งบอลถ้าเราเลือกคนส่งไม่ดี ถ้าเกิดมันผิดพลาดปุ๊บมันมีโอกาสที่จะโดนทำสกอร์เลย จะมี สอง ตัวนี้ยืนในลักษณะบนหรือล่าง หรือซ้ายหรือขวา จังหวะที่ สอง จะเป็นการสกรีนและดีดเอาบอล สองตำแหน่งนี้ ถ้าเกิด point guard จ่ายไปเบอร์ สาม ผมจะให้เบอร์ สี่ move เข้ามาเชื่อมบอลตรงระยะกลาง เบอร์ หนึ่ง จะเป็นคน speed ผ่านเบอร์ สองทำสกรีน เป็นเบอร์หนึ่งวิ่งไปแบบนี้ก็หรือออกเบอร์หนึ่งออกมาแล้วเบอร์สองไปนี้ เบอร์หนึ่งเชื่อมบอลกับเบอร์สามผมจะให้น้องเบอร์สาม pass บอลในตำแหน่งของ power forward เบอร์สามเบอร์หนึ่งต้องไปคู่กันในลักษณะนี้ครับ เบอร์ห้าสกรีนเบอร์สาม หนึ่งวิ่ง cut มาแล้วเบอร์สี่หันหน้ามาว่าสามารถให้ตรงกลางนี้สามารถเลี้ยงขึ้นมาพร้อมเบอร์หนึ่งเบอร์สามแล้วโยนให้เพื่อน layup ทำสกอร์ประมาณนี้ครับในเรื่องของการแก้ man to man full court
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม นะครับของ YBL The Baller นะครับทุกวันเสาร์เวลา สิบ โมงตรงครับทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับลีกบาสเกตบอลเยาวชน YBL Thailand ให้มากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยเกมการแข่งขันของสัปดาห์ที่ สี่ คู่แรกเนี่ยกำลังทำการแข่งขันอยู่เลยนะครับ
โดยช่วงต่อไปนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชม play สวยๆ จากน้องๆ YBL Thailand ทั้ง สอง รุ่นอายุนะครับ ยู สิบ และ ยู สิบสอง และ ยู สิบสาม และ ยู สิบสี่ นะ กับช่วงต่อไปครับ YBL Top ไฟว์ Play of the Week ครับ
ไปแล้วครับผมทีทีมาแล้วทีทีขึ้นยิงทันทีอ้าว โอ้โหแล้ววอริเออร์ไปตัดมาได้ครับผมบอลอยู่กับไตตันไตตันจ่ายมาอย่างสวยให้เจมส์ครับผมโอ้โห
ชีโต้ต้องการสกอร์ครับ โอ้มันแน่นไปหมดเลยครับ โอ้สวยมากครับลูกนี้สวยมากครับ
โอ้โห
โอ้สวยเกินครับลูกนี้ครับเจอกันที่บางกอกเพชรครับแล้วลูกนี้สามแต้มไวแบงแบงครับ
เฮ้ ย
สามคะแนนไวครับคริสครับสุดยอดครับโอ้โหคริสจะวิ่งดีใจไททันวิ่งมากอดก่อนครับ
โอ้ย เอ้ยใครจะไปคิดครับคริสโอ้เซตเนี้ยแข็งปัดครับไฟเออร์ดูแต่ละตัวครับเอาแล้วคิม
เอาโล่งเลย
คิมโล่งๆก็ขอฮุกหน่อยไม่ได้เอาแล้วดูอานะมาจากไหนอานะดาบสองเรียบร้อยครับ
เอา โอ้โห อานะบินมาเก็บ rebound ครับ
โอ้มองไม่เห็นเลยครับอยู่ดีๆลอยมารู้ตัวอีกทีถึงแป้นแล้วครับอานะ
แล้วทาโร่ได้สกรีนจากวินครับผม แล้วทาโร่ข้ามไปลูกนี้เจอสองคนเลือกยิงเองแล้ววินโอ้โหวินวิน rebound มือเดียวครับผม
โอ้ดูวิน โอ้ โอ้โหนับ รับเป็น wide receiver ในอเมริกันฟุตบอลเลยครับ โอ้วินวิน
แล้วเข้ามาที่วินครับผมกับโอ้โหลูกนี้เหมือนจะเสียแล้วยังไม่เสียครับผมเตโอรีเก็บมาได้ครับผมแล้วมาที่โอ้โห
เอา
spin move ลูกนี้ทาโร่ครับผม
โอ้โหทาโร่โอ้โห
ทาโร่ครับผม ตีตื้นมาเหลือหนึ่งแต้มครับผม
โอ้ย โอ้ยแย่แล้วนะครับบอลเลอร์ถ้าเกิดว่าทาโร่วินวินฟิวเจอร์ฟอร์แบบนี้ครับทาโร่เอาไปอีกแล้วทาโร่ขึ้นวาง
โอ้ทาโร่เอาอีก เก็บไปได้ครับผมลูกขึ้นนำนะครับ
เรียบร้อยครับ โอ้พลิกขึ้นมานำอีกแล้วครับไฟเออร์ ยู สิบถึง ยู สิบสองนะคุณอย่าลืมนะ
อันนี้อันนี้คือยู สิบ ยู สิบสอง จริงๆเหรอ
ครับ
นะ
นี่ของคุณมีไหมสิบสามสิบสี่
โอ้ มันยอมไม่ได้เหมือนกันเลือกมาห้า
ครับ
play ต้องบอกเลยว่าทีมงานของ ยู สิบสาม สิบสี่ เนี่ยก็เดือดเหมือนกันเพราะว่าคัดมามีแต่
ครับ
play สวยๆทั้งนั้น
หนักใจไหม
อ่า
อ่ะ
หนักใจมากครับ
เดี๋ยวไปดูครับว่า top five play สัปดาห์ที่สามที่ผ่านมาของ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ มันจะมี play ไหนบ้างไปชมกันครับ
มากิขอสกิน มากิคอสแล้ว มากิสะบัดมาลาล่าชูสามหมา
เกมป้องกันของใจแอนนี่ก็เหนียวเหลือเกิน
แล้วลาล่าฮะลูกที่สองไปแล้ววันนี้สามคะแนนนะ
เปิดตัวได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับนี่ยังไม่พ้น quarter สองเลยนะครับและจังหวะลุยของโซโซ่ได้เหมือนกันครับโอ้โหค่อนข้างชัวร์ครับ take ยิงสองคะแนนของโซโซ่
ฟินิกมาลูกนี้โซโซ โซโซโอ้โหดูฮอปมาลูกนี้แล้วเป็นแอนวอนทันเวลาพอดีฮะ และเก็บไปฮะ three point play ฮะ
เน้นหน่อยครับเพราะว่าเหมือนเพื่อนนี่ลืมแผนครับแล้วยัดเข้ากลางมาจังหวะนี้ไมตี้ shot clock เหลือสี่วินาทีครับต้องเล่นแล้วครับเปอร์เช่หมุนมาได้สวยโอ้ วางมือล่างวางมือล่างครับสองแต้มแรกครับของแบงคอกบีสครับ
อ้าวบอลของ หมาตีเอาให้กับเปรมเอา แบบนี้ก็กลับมาเท่ากันครับหกสิบสองเท่าครับพีทแล้วหมาตีโอ้โหคิดอะไรอยู่ครับ
เป็นไงล่ะโอ้โหสองวันสองสนามแล้ว
โอ้
โอ้โห
คัดกันหนักมากใช่ใช่
เลือกไม่ถูกนะ
เด็ดเด็ด
ใช่
คือตอนนี้
ทั้งนั้น
คนคัดนี่ตาแตกไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เพราะว่าเพราะไม่ง่ายเลยนะที่มันจะคัดไฮไลท์อย่างเงี้ย
คือ ทีมพากย์เนี่ยต้องพากย์ไปแล้วก็จดไปด้วยว่ามันมี play ไหนบ้างซึ่งบางทีเนี่ยโอ้โห
อืม อ่า
stat นี่แทบไม่พอกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นึกออกนึกออก
ครับผม
แล้วมันมีเรื่อง story การบิวอัพของเกมแต่ละเกมด้วยนะบางลูกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สวยในแง่ของ
ถูกต้อง
skill ขนาดนั้นแต่ว่ามันมันสวยในแง่ของการ
ถูกต้อง
comeback ในแง่
ถูกต้อง
อ่า
ของแต้มสำคัญ
อันนี้คือเราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ครับผม
สัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างมีโปรแกรมไหนที่อยากจะบอกคนดูให้จดตารางไว้เลยจดเวลาไว้เลยว่าเวลานี้แหละห้ามพลาด YBL Thailand มีไหมของพี่เทมีไหมโปรแกรมไหนน่าสนใจ
โอ้โหของผมเนี่ยขอไปเป็นวันอาทิตย์เลยเวลาบ่ายโมงตรงวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับจะเป็นเกม
อืม
rematch แมตช์ชิงชนะเลิศใน วาย บี แอล Season สอง
อืม
และเข้าเลกสองแล้ว
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เลกสองอย่างเป็นทางการและในเกมวันอาทิตย์คือเกมแรกของเลกสอง
ครับ อืม
โอ้โหนั่นหมายความว่าแมตช์แรกของ ยู สิบ ถึง ยู สิบสอง เนี่ยเกมที่จะเกิดขึ้นใน week นี้คือเกมระหว่างสยามเรเวนส์กับสยามสแลมเมอร์สแล้วคุณจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเลกแรกได้ไหมระหว่างสองทีมนี้
อืม โอ้โห
Double โอ ที ครั้งแรกของ วาย บี แอล ซีซั่นที่สาม
คือ
และครั้งแรกของ วาย บี แอล ตลอดกาล
ต่อต่อเวลากันเดือดมากเกมแรก
ต่อเวลาไป สองครั้ง คือ story มันคือว่า
อ่า
สอง ทีมนี้เขาฟาดฟันกันมาตั้งแต่ final ในปีที่แล้วในซีซั่นที่ สอง สุดท้ายเป็นสยามเรเว่นที่ปิดซีรีส์ final และได้แชมป์ไปด้วยสกอร์ซีรีส์สองต่อศูนย์เกม แต่ว่าพอเปิดกลายเป็นว่าเปิดในซีซั่นที่สามครับแมตช์เปิดสนามของทั้ง สอง ทีมเนี่ยเป็นแมตช์ที่เขาต้อง
อืม
rematch กัน
อืม
ก็คือสยามสแลมเมอร์เจอกับเรเว่นนี่แหละ
อืม
แล้วไปไปมาๆมันกลายเป็นว่าพวกเขาต้องไปวัดกันถึงในช่วง โอ ที ที่สอง
โหลากกันยาว
แล้วแล้วมันกลายเป็นสยามเรเว่นเนี่ยยังเอาชัยชนะไปได้จากสแลมเมอร์
ย้ำแค้นไปอีกหนึ่งรอบ
ย้ำแค้นแต่ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งมันก็คือว่า เรเว่นเอาชนะสแลมเมอร์ไปด้วยแมตช์แรกแต่หลังจากนั้นพวกเขาเขวเลย
อ่า สะดุดยาว
มันกลายแล้วสแลมเมอร์แพ้ โอ ที อย่างเจ็บใจแมตช์แรกหลังจากนั้นเขาฟื้นเขากลับมาจนตอนนี้กลายเป็นว่าสแลมเมอร์เนี่ยเป็นทีมที่ในตารางคะแนนเหนือกว่าเรเว่น
ค่อยๆดีขึ้น อืม
อืมแต่พวกเขาเนี่ยต้องกลับมาเจอกันโหมันเป็นศึกที่น่าดูมากๆบ่ายโมงตรงวันอาทิตย์ไปรับชมกันได้นะครับ
จดเลยนะจดเลยนะ
จดเลยนะครับ
บ่ายโมงนี้ห้ามไปไหนนะ
ครับ
อ้าวยูโต
ครับ
มีไหมของคุณมีไหม
อูมันเบียดกันหลายคู่แต่ถ้าต้องเลือกนะ ไม่ต้องรอนาน
อืม
สิบเอ็ดโมงวันนี้เลย
ครับ
วันนี้เลย
สิบเอ็ดโมงวันนี้เลยนะครับเป็น
จบรายการดูต่อได้เลย
รอดูต่อได้เลยสยามไฟเออร์
อืม
ครับ
ทีมจอม comeback
อือ
อืม
กับสยามวอริเออร์คือจริงๆแล้วอ่ะใน
หือ
ยู สิบสาม ยู สิบสี่ มันตัดสินกันที่ช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของ quarter ที่ สี่ เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว แต่เกมเนี่ยด้วยความที่สยามไฟเออร์เขา เป็นทีมที่ชอบตามก่อน ถ้านำก่อนเกมไหนเนี่ยมัน
อืม
อ่า
พังทุกที แต่ว่ารอบเนี่ยถ้าตามมาก่อนนะ
ใช่ ครับ
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเขาจะสามารถ comeback ได้ ทีเนี้ยเราต้องดูกันแหละว่า
อืม
next step
อืม
อีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
อ่า
อืม
จะแข่งขันกันแล้วต้องดูว่าตอนนี้เนี่ยโค้ชตองจะทำยังไงกับทีมนะ
อืม
เพราะว่าถ้าชนะเกมนี้ได้มันจะเรียกโมเมนตัมกลับมาด้วยแล้วก็แอบเชียร์อยู่เพราะสยามไฟเออร์มันมี
ครับ อืม
career high ของลีกอย่างเอเทน
เจ้าเอเทน
โอ้โหจอมสกอร์
ทีทัศน์ สี่สิบ คะแนน
โอ้โห
สี่สิบแต้มเลยเหรอ
เด็ก ยู สิบสาม สิบสี่ กดไปสี่
เยอะมากนะ
ใช่ครับ
สิบ คะแนน
ไม่แล้วกด
เยอะเยอะมาก
ใช่
วาย บี แอล เวลามันไม่ได้เยอะมากนะ
ถูกต้องครึ่งแรกอ่า quarter แรก ห้า นาที quarter
ครับ
เออ
สองห้า นาที quarter สาม ห้า นาที quarter สี่ ค่อยลงเต็ม
โอ้โห
แต่เอเทนกดไป สี่สิบ แต้มรอดูกัน
โอ้โห
อ่านี่แหละคู่นี้แหละน่าสนใจสยามไฟเออร์ทีมจอม comeback
อ่า
ครับผม
สุดท้ายของผมนะครับฝากด้วยวันอาทิตย์นะครับบ่ายสามโมงนะครับสตอมจะเจอกับไฟเออร์
ครับ ในรุ่นยู
ทีมในรุ่น
สิบ ถึงยูสิบสองอ่ะ
ยูสิบถึง ยู สิบสอง นะ
ครับ
จุดที่มันน่าสนใจของทีมนี้ผมรู้สึกว่าไฟเออร์เนี่ย
อืม
เขาเปิดฤดูกาลด้วยการแบบกระท่อนกระแท่น
อืม
แล้วค่อยๆจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ส่วนสตอมเนี่ยปีนี้มามาตรฐานสูงมากแล้วสองทีมนี้มีผู้เล่นไซส์ใหญ่
อืม
big man คอยปะทะกัน
อืม
ต้องบอกว่าคนที่ดูทางบ้านเนี่ยที่ชอบบาสแบบปะทะกันหนักๆเนี่ย
ครับ
คู่นี้แหละจะได้อารมณ์ถึงคุณเลยผมว่าคู่นี้น่าจับตามองครับวันอาทิตย์บ่ายสามโมงครับ
อืม
โอ้โหเดือดทุกคู่เลยครับผม
นั่นก็คือ สาม คู่ที่พวกเราเลือกมาที่น่าสนใจใน week นี้นะ เกมที่กำลังจะแข่งขันในตอนนี้ในวันนี้วันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอ้โห ซึ่งจริง ๆ ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันมียี่สิบ
โอ้
คู่นะ สองวันที่เราแข่ง่กันเนี่ย
ใช ครับ
สนุกทุกคู่ตอนนี้สนุกทุกคู่
สนุกทุกคู่เพราะว่าเกมมันเบียดเกมมันแบบ วาย บี แอล มันเป็นลีกที่ใช้ระบบ draft นะ มันเลยทำให้ทีมแต่ละทีมเนี่ยเบียดกันมากๆใช่
balance ดีมากต้องบอกเลย balance ทีมดีมาก
balance balance ทีมดีมากซึ่งถ้าใครกำลังรับชมเราอยู่นะ ตอนนี้นั่นหมายความว่าเวลานี้เลย วาย บี แอล Thailand ซีซั่นที่ สาม นะครับกำลังทำการแข่งขันอยู่ในคู่แรก ซึ่งตอนนี้กำลังจะเข้าสู่quarter ที่ สี่ กันแล้วแหละ ในเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ
เอาล่ะสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับผมกองใต้แป้นครับ
ผมทะเล วาย บี แอล กฤตภาสพัฒนาการ
ผมป้องเมนสแตนอัตพลกองพรมครับ
แล้วก็วันนี้รายการ วาย บี แอล The Baller นะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันเสาร์ สิบโมงตรงที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Y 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 B L Thailand. You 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 you.